หลังจากหยุดมาหลายวัน วันนี้มาออกกำลังกายเรียกเหงื่อกันสักหน่อยค่ะ เล่นขาเบาๆค่ะ เห็นเล่น สองสาม ท่าแบบนี้นะคะ ก็ได้เหงื่อพอสมควรนะ เพราะว่าอากาศก็ร้อนค่ะ หลังจากที่ออกกำลังกายเสร็จแล้วเนี่ย อย่าลืมดื่มโปรตีนเสริมสร้างกล้ามเนื้อกันสักหน่อยนะคะ บีเลือก Plant Protein ของ The Merry Nutrition ค่ะ มีโปรตีนจากพืชเนี่ยห้าชนิดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นถั่วเหลือง ถั่วลันเตา อัลมอนด์ ข้าวโอ๊ต ควีนัว บีเลือกรส Mixed Berry ค่ะ ของเขามีกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วน เก้า ชนิดเลย ที่ช่วยในการเสริมสร้างแล้วก็ฟื้นฟูมวลกล้ามเนื้ออย่างลึกซึ้งค่ะ มีตัวช่วยในการเผาผลาญพลังงานทำงานควบคู่กับการดึงพลังงานมาใช้อย่าง แอล-คาร์นิทีน และของเขาเนี่ยไม่กระตุ้นอินซูลินแก่ร่างกายด้วยนะ ชอบมากอร่อยสุดไปจัดกันเลยจ้า